รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาขอเบอร์ก็ให้จีบได้ออนได้ทั้งวันคล้องแขนถ่ายรูปกันดูนุ่งนิ่ง ก็เป็นนักร้องบ้านนอกที่เล่นที่จริง น้องแค่เช็คเรตติ้งเท่านั้นเอง ไหนว่าจะไม่บ่นสับสนมากไปหรือเปล่าไหนพี่ว่าเบาๆเรื่องจิ๊บจิ๊บ แต่พอเสียเขาเข้ามาปากว่าตาขยิบ แม้แค่กลัวเขาจีบก็วินใส่ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วงกันบ้างไหม ก็เนี่ยแหละนะ ก็หึงกันใช่ไหม ห่วงมากใช่ไหมรักน้องก็บอกมา
เดี๋ยวค่ะคุณชมดา บริษัทไม่ให้คุณเข้านะคะ
นี่มันอะไรกัน นี่เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร
รู้ค่ะ
รู้แล้วก็หลบไป
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้ เธอรู้ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร ฉันมีสิทธิ์จะไล่เธอออกนะ
อีกไม่กี่วันเนี่ย คุณคมกฤษก็เข้ามาบริหารที่นี่แล้ว ฉะนั้นถ้าไม่อยากโดนเฉียดหัวออกไปซะ ก็กรุณาทำตัวให้นอบน้อมมากกว่านี้นะ
ท่านประธานสั่งห้ามคุณสองคนไม่ให้เข้าบริษัทค่ะ เพราะว่าถ้านักข่าวเห็นบริษัทของเราจะเสียหาย
เฮ้ย
และถ้าคุณสองคนไม่ยอมไป ท่านประธานอนุญาตให้รปภ.พาตัวคุณออกไปค่ะ
เกินไปแล้วนะ
ใช่ ไหนเสียอาอีเสียอามันอยู่ไหนอะ
ครับ เชิญข้างนอกครับ
ไม่อีเสียอามันอยู่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
เชิญครับ
พี่เห็นข่าวที่เขาลงหรือยังอะ
โอ้ยเห็นแล้วนี่
แรงมากอะพี่แบบโหยแบบ
ไป ทุกเล่มทุกเล่มทุกเล่มเลยนี่
ทุกเล่มเลยอะผมอ่านแล้วแบบรับไม่ได้อะพี่แบบโหสมควรแล้วนะคนแบบเนี้ย
เห็นแล้วล่ะมันเนรคุณนี่โอ้ย
ใช่ มันต้องโดนอย่างเงี้ยพี่
มันหักหลังเจ้านายได้ยังไงก็ไม่รู้
โห ลงทุกเล่มเลยอะ
ใช่อุบาท
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่ตู่
โหดูสิ
อ๋อนี่อุ้ยนี่เรื่องของคนเนรคุณ
ใช่ใช่
เนี่ยมันเนรคุณคนเนี่ยดูเอาไว้ อ่านสินี่
อุ๊ย น่าสงสารเขานะคะพี่ตู่
แม่นางเอกยังจะไปสงสารเขาอีก เขาทำอะไรกับบริษัทเราบ้างอ่ะ แหม ยังจะไปสงสารนี่แล้วเราอ่ะเกือบจะโดนเขาตบอยู่มาลอมาล่อแล้ว นั่นนะไม่ต้องไปคิดมากหรอก กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ตามสนองนะคะ อ้าวคุณจี
อ๋อ
คุณจีขามานี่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 นี่นี่นี่เห็นข่าวนี้หรือยังคะหรือยังคะเนี่ย
ข่าวอะไรครับ
นี่ ทำไมคุณต้องปล่อยข่าวทำร้ายเขาซ้ำด้วยคะคุณจิ
นี่ กุ้ง เธอกำลังเข้าใจฉันผิดนะนี่ฉันไม่รู้เรื่องนะฉันไม่ได้ทำอ่ะ
ถ้าไม่ใช่คุณแล้วใครจะทำ
เฮ้ยกุ้งนางคุณจิเขาไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าว คนที่สั่งให้นักข่าวทำข่าวเรื่องนี้คือคุณจรัญจ้า
ท่านประธานเขาก็ชนะแล้วอ่ะ ถึงกับต้อง ทำให้คุณชมดาได้หมดทางหากินด้วยเลยเหรอคะเนี่ย
กุ้ง
เป็นไงล่ะถูกไล่กับหมูยังกับหมา
เงียบไปเลย ฉันอดทนฟังเธอมาตั้งแต่ในรถแล้วนะ
ฉันไม่เงียบ ก็เพราะว่าความโลภมากของแกหรือเปล่าเนี่ยถึงทำให้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้
แล้วความคิดของเธอหรือเปล่าล่ะ
เจ็บ
ที่เห็นดีเห็นงามกับความคิดของฉันน่ะ สมองโง่ๆของแกเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง
ไอ้บ้า ไอ้ปล่อยนี่ฉันเจ็บนะไอ้บ้านี่ ทำชีวิตฉันพังยังไม่พอใช่ไหมไอ้แมงดาไป
นี่ด่านะเหรอปากดีนักนะ ระวังกันจะเจ็บกว่านี้ ไอ้เสียอา มึงหักหลังกู ระวังนะ จะไปเอาคืน
อีหมาจนตรอกอย่างแก จะไปทำอะไรใครเขาได้
ไอ้หมาจนตอกอย่างฉันเนี่ย เวลามันกัด กัดเจ็บยิ่งกว่าหมาบ้าสิ
กุ้ง เฮ้ยยังไม่หายโกรธฉันอีกเหรอ นี่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่องที่พ่อทำนะ ไม่รู้เธอจะเชื่อฉันหรือเปล่านะแต่ว่าฉันที่ผ่านมาตลอดเนี่ยฉันก็
คุณจี ฉันเชื่อคุณค่ะ แต่ฉันแค่หิวน้ำ
งั้นเดี๋ยวไปกินกาแฟกันไหม มาแล้วนะ
ฉันเดินเองได้
มาเถอะนะ
พี่จิคะ คือฟ้าขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมคะ
อืม
ฉันไปรอข้างนอก
ไม่เป็นไรครับ กุ้งนางกับผมเนี่ย ไม่มีอะไรต้องปิดบังกัน เชิญคุณฟ้าพูดเถอะครับ
คือ ฟ้าทราบนะคะว่า บริษัทฟ้ากับบริษัทพี่จิเนี่ยมีปัญหากัน แต่ว่าฟ้าไม่รู้เรื่องอะไรที่คุณพ่อทำเลยจริงๆนะคะ แล้วมันก็ไม่ยุติธรรมเลยถ้าเกิด พี่จิจะมาทำห่างเหินกับฟ้าแบบนี้ค่ะ
ผมกับคุณฟ้าเนี่ยก็ เป็นแค่คนรู้จักกัน ก็ไม่ได้สนิทกัน จะห่างเหินกันเนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ผมว่า เราต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะครับคุณฟ้า
นี่เธอกับพี่จิคงกำลังคบกันอยู่สินะ
เราไม่ได้แค่คบกันครับ แต่เราเป็นแฟนกัน
อย่างนั้น ฉันก็ขอให้เธอกับ พี่จิมีความสุขมากๆแล้วกันนะ
งั้นถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วผมกับกุ้งนางขอตัวนะครับ
คิดเหรอว่าคนอย่างฉันจะยอมเธอง่ายๆกุ้งนาง
กุ้งนางนี่น่ารักและสวยดีนะครับคุณจิ คุณจินี่ชอบกุ้งนางจริงเหรอครับ
อะไรแล้วพี่โอ้พูดอะไร
รู้กันทั้งบริษัทแล้วล่ะค่ะคุณ แหมคุณน่ะปิดอะไรก็ปิดได้
ใช่ ปิดเรื่องนี้ไม่มีหรอกครับคุณจิ แล้วนี่ กุ้งนางเขาคิดยังไงกับคุณจิบ้างครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือ เหมือนเขาไม่ค่อยจะ มั่นใจในตัวผมเท่าไหร่อะครับ
ก็คุณจีแหละทำเป็นล้อเล่นไม่จริงจัง ผู้หญิงที่ไหนจะมั่นใจอะครับ
นี่การเอาใจผู้หญิงอะไม่ใช่เรื่องยาก แค่รู้ว่าเขาทำอะไรเขามีความสุขก็ทำไปแค่นั้นเองเขาก็พึงพอใจแล้ว จริง น่ารักน่ารัก
ชอบไหมกุ้งนาง
ชอบมากเลยค่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากจะแก้ตัว เรื่องที่แต่งทำนองเพลงนี้ให้กับเธออะ
คงไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง นี่มันเป็นเพลงที่พ่อแต่งให้กับแม่ แล้วคุณจิก็ทำให้เพลงนี้ มันเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาจริงๆ
กุ้งนาง ฉันยินดีทำทุกอย่างนะ ขอให้กุ้งมีความสุข
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมอะ
อะไรนะ
ก็แบบ เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย ล้อเล่นนะ นี่ พร้อมจัดเพลงนี้หรือยัง
ค่ะ
ไป
เวลาที่หมามันจนตรอก มันทำได้ทุกอย่างเลย
ใจเย็นคมกิจ
มานี่
คมกิจ คมกิจอย่า
ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวง